ตอนนี้ก็พามาดูหน้างานนะครับ เราก็จะมาทำในส่วนที่เราทำงานได้ไปก่อนนะครับตามความคืบหน้าของงานก่อสร้างนะครับที่นี่ก็มีทั้งกล้องวงจรปิดระบบ network ระบบประตู digital door lock นะครับซึ่งควบคุมผ่าน network ได้ เรามาเตรียมงานในตู้ rack เป็นเป็นตู้ rack ขนาด เก้า ยู นะครับลึก ห้าสิบ เซน ตอนนี้เรากำลังย้ำสายแลน Cat หก เข้าที่ Patch panel ของสายแลนนะครับนี่ เราทำการ mark สายแลนนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจเช็คไล่ปลายสายต้นสายนะครับ ก็มี mark ให้ด้วยทุกเส้นเลยเห็นไหมครับนี่ เราก็จะ mark สายตามแบบของเราที่เราออกแบบไว้ นี่นะครับนี่
พูดคนเดียวก็ได้คลิปนี้ผมไม่อยู่
วิธีการก็คือเราก็ต้องแยกสายตามสีของสายแลนนะครับ เราจะเข้าสายแบบ B นะครับผม แบบ B อย่างตัว panel นี้ นี่เราเข้าแบบแบบ B นะครับ แล้วก็เรียงสีให้ตรงก่อนเดี๋ยวเราก็จะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเค
ตอนนี้เราก็เรียงสายเข้าช่องหมดแล้วนะครับนี่ให้ดูใกล้ๆกันหน่อยดิเป็นไงบ้าง นี่ครับผมแบบ B นะครับ มาตรฐานแบบ B ต่อไปครับจะเป็นการย้ำครับผมเราใช้ตัวย้ำ
ของลิงก์นะครับ
ของลิงก์ครับ ปึ้งปึ้ง อ่าเป็นการย้ำและตัดปลายสายไปในตัวนะครับเครื่องมือชุดนี้เขาดูนะฮะหน้าตาเป็นไงเอ่ยอ๋อนี่ครับผม
ของถูกครับ
อ๋อเป็นของลิงก์นะครับทั้งย้ำและตัดปลายสายไปในตัวนะครับช่วยให้งานง่ายขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาจัดเรียงเข้าแผงอีกทีหนึ่งนะครับ
ไปขึ้นสิอันนี้คลิปของผม
อ่านี้เป็นสายเราเรียงไว้เห็นไหมครับเราเรียงตามเบอร์เลยแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดแยกเป็นกลุ่มครับ เราจะเรียงเป็นกลุ่มกล้องกลุ่ม access point กลุ่ม ที่เป็นเต้าเสียบผนังแล้วก็กลุ่มที่เป็นสายสำหรับตัวประตู Digital Door Lock นะครับ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเจอ อีกที่ตอนที่เราติดตั้งเสร็จสมบูรณ์นะครับผม วันนี้ก็มีโชว์กันเท่านี้เท่านี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ่าลืมบอกไปว่าเราย้ำสายด้วย คุณสุเพียบนี้นะครับช่างมือหนึ่งแห่ง เอ อี ซี ครับผมจากเสียมเรียบครับ ทักทาย เอฟ ซี นะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้งานเข้าสาย Patch panel Cat หก ก็ เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ จะสมบูรณ์ละ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการ มัดจัดสายเข้ากับแผงนะครับ เพื่อให้สายเกิดความมั่นคงนะฮะ เราก็จะมองเห็น mark ที่เราใส่ไว้เห็นไหมครับนี่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ครับ mark ที่เป็น access point เป็น เต้าแลนก็จะมีตรงนี้นะครับ ให้เราดูได้ง่ายขึ้นนะครับ ทำความสะอาดตู้ให้เรียบร้อยนะครับ ดูดเอาพวกเศษสายต่างๆออกให้หมดนะครับ ต้องเตรียมมาให้เป็นเครื่องดูดฝุ่นของเราเอง ตอนนี้งานประกอบ ย้ำสาย Patch panel Cat หก ตู้หนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ สมบูรณ์แบบครับผม มี มี wire marker นะครับ บ่งบอกสายว่าเป็นหน้าที่อะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำ label มาใส่ในช่องนี้นะครับ เป็นจุดที่เราเข้าใจแล้วก็ไปผูกกับแบบของเรานะครับ เวลาเรา service เราเสียบอะไรก็จะง่ายนะครับ เราก็จะมีสาย patch cord สั้นๆนะครับ ไปเสียบที่ switch ที่อยู่ในตู้นี้นะครับ ก็จะมี เอ็น วี อาร์ อยู่ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม